มันมีการ ประสานหรือมีการตกลงอะไรกันไว้ไหมกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ อันนี้เป็นข้อสงสัยของผมคนเดียวนะพอมีนักข่าวถามถึงเรื่องที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรมาวิเคราะห์เรื่องต่างๆพลเอกประยุทธ์แกนักแสดงมืออาชีพนี่ครับแกบอกว่าอย่าพูดถึงคนคนนั้นผมไม่ชอบ มันมีการ ประสานหรือมีการตกลงอะไรกันไว้ไหม กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ อันนี้เป็นข้อสงสัยของผมคนเดียวนะ ถ้าไม่จริงก็ ท่านก็มาชี้แจงได้หรือถ้าท่านไม่อยากชี้แจงผม ท่านก็ ให้สมุนบริวารนี่ ที่กำลัง <laughs> ด่าผมอยู่เนี่ย สมุนบริวาร สาวกของอดีตนายกทักษิณนี่ที่พยายามด่าผมอยู่ตอนนี้คือผมก็ไม่เข้าใจมาด่าผมทำไมนะ ก็ชี้แจงแทนก็ได้ คือผมสงสัยนะครับ สงสัยว่าอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ย อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนี่มาพูดทำไมไอ้เรื่องจะกลับบ้านเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ยไอ้เรื่องดีลลับกับหญิงสูงศักดิ์ภาคสองเนี่ย ผมนี่ไม่ไม่เชื่อเลยนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงมันจะมีเรื่องนี้จริง เพราะผมเชื่อ อย่างที่ไอน์สไตน์เคยบอกไว้นะ่ะ ไอน์สไตน์บอกว่ามีเพียงคนโง่บัดซบเท่านั้นที่เชื่อว่าทำทุกอย่างแบบเดิมแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ ก็ผมบอกเมื่อวานนี้ว่าไอ้ดีลลับหญิงสูงศักดิ์นี่ภาคหนึ่งนี่ถูกต้มจนเปื่อย เสียทั้งความรู้สึกกับคนเสื้อแดงที่มาบอกว่าเขา พายเรือมาส่งถึงฝั่งแล้วเนี่ย แล้วไม่ต้องตามมา จะเดินไปข้างหน้าจะ ขึ้นเขาต่อไปเองเนี่ย นี่เสียความรู้สึกกับพี่น้องคนเสื้อแดง แล้วยังต้องมาเสียทรัพย์ต้องไปซื้อเครื่องบินให้เขาอีก เพราะเป็นค่าเจรจา นี่มันถูกต้มชัดๆคนเราถูกต้มครั้งแรกแล้วเนี่ย ยังจะถูกต้มครั้งที่สองอีกเหรอ อย่างไอน์สไตน์บอกเลยย้ำอีกครั้งเนี่ยมีเพียงคนโง่บัดซบเท่านั้น ที่เชื่อว่าทำทุกอย่างแบบเดิมและจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ แต่พออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านเนี่ยได้พูด ว่าท่านจะกลับประเทศ และจะกลับโดยไม่พึ่งพรรคการเมืองใดแม้แต่พรรคเพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนประกาศและจะไม่มีการเกลี่ยเสียกับพรรคพลังประชารัฐไอ้เรื่องที่ออกข่าวว่าจะออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมสุดซอยให้ท่านบอกว่าท่านไม่เอา ท่านจะกลับด้วยหัวใจ ก็กลับมาก็มาติดคุกนะครับเพราะคำพิพากษามันออกมาแล้วเนี่ยเมื่อท่านพูดอย่างนี้เนี่ย ผมก็สงสัยว่า ถ้ามันเป็นเรื่องดีลลับ หญิงสูงศักดิ์ ภาคสองจริงนี่ผมก็บอกว่าท่านก็คงถูกต้ม แต่ท่านทั้งหลายครับ ด้วยสติสัมปชัญญะ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าเราจะทำอะไรที่เป็นเรื่องลับและมีคนคอยขัดขวางมากๆเนี่ย คนมีสติ คนที่เขามีความคิดรอบคอบ คนที่มีความฉลาดหลักแหลม คาดหมายสถานการณ์คาดการล่วงหน้าได้เนี่ย เขาจะไม่บอก ในจุดที่เขาจะเดินไป พูดง่ายๆไม่บอกทางศัตรูว่าจะเดินไปทิศนี้ เพื่อไม่ให้ศัตรูนี่ ดักทำลายเขา แต่ผมก็สงสัยครับ ผมดูรายการ ที่ท่านอดีตนายกทักษิณท่านมาออกใน ขับเฮากลุ่มแคร์ของท่านเนี่ย ถ่ายทอดทาง YouTube เนี่ย คนที่ถามก็ไม่ได้ถามเรื่องท่านจะกลับบ้านนะเขาถามเรื่องการเมืองถามเรื่องคุณจตุพรไปก็มีถามเรื่องการเมืองถามเรื่องเทคโนโลยีไปก็มีแต่ท่านนี่เหมือนว่าจงใจจะพูดเรื่องกลับบ้านขึ้นมาเลย และท่านก็ยก ลูกสาวของท่านเนี่ยไม่รู้ว่าปรารถนาดีแบบประสงค์ร้ายหรือเปล่าบอกว่าลูกสาวของตนเองนี่จะเป็นคนประกาศว่าพ่อจะกลับบ้านเมื่อไหร่ นี่ก็โยนระเบิดให้กับอุงอิงอ่ะ ต่อไปนักข่าวก็ต้องไปถามแต่อุงอิงเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะประกาศว่าคุณพ่อจะกลับบ้านมีวิธีการอะไรจะนำคุณพ่อกลับ ก็เพราะคุณทักษิณเป็นคนบอกเองเนี่ยว่าอุงอิงจะเป็นคนประกาศว่าจะกลับเมื่อไร กลับอย่างไร นี่อยู่เฉยๆก็พูดโพ่งขึ้นมา ผมก็สงสัยอ่ะ พลเอกประยุทธ์แกมัน หาคนกำลังจะจมน้ำตายนี่ ก็ต้องหาอะไรมาเกาะนะครับ เพื่อที่จะลอยไปในกระแสทานทางการเมืองได้ เมื่ออดีตนายกทักษิณ โพ่งเรื่องนี้ออกมาพลเอกประยุทธ์ในฐานะ ที่เคย สร้างกระแสและหาเสียงมาโดยตลอดว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม นายกทักษิณ เป็นคู่ต่อสู้ ของครอบครัวชินวัตรอย่างชัดเจนก็กระโดดงับ ฮุบเหยื่อทันที พูดง่ายๆทักษิณเนี่ย เสกมนต์คาถามา ให้สรรพสิ่งหรือสัมภเวสีคืนชีพ พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นดวงวิญญาณสัมภเวสีแล้วนี่ตายไปแล้วนี่ ก็รับเอาเวทมนต์นั้นทันทีปลุกตัวเองขึ้นมาฟื้นคืนชีพทางการเมือง ในบัดดล บัดดลยังไงครับ บัดดลก็คือกระโดดฮุบเลย แล้วก็แสดง acting ได้สมบทบาทที่สุด อันนี้ต้องให้รางวัล เป็นตุ๊กตาทอง เลยก็ได้นะครับ ก็ในวันที่มาประชุมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติเขาก็ถามเรื่องงบประมาณทิ้งทวนพอมีนักข่าวถาม ถึงเรื่องที่ อดีตนายก ทักษิณชินวัตรมาวิเคราะห์เรื่องต่างๆพลเอกประยุทธ์ได้ที พลเอกประยุทธ์แกนักแสดงมืออาชีพนี่ครับ แกนักแสดงมืออาชีพเนี่ยแกกระโดดงับเลยแกบอกว่าอย่าพูดถึงคนคนนั้นเนี่ยผมไม่ชอบโอ้เสียงเข้มแข็งจริงจังเต็มไปด้วยอารมณ์
อย่าไปพูดถึงคนหนึ่งนั้นผมไม่ชอบ
อย่าพูด อย่าไปพูดถึงคนคนนั้น ผมไม่ชอบ หลังจากนั้นก็สะบัดหน้า สะบัดก้นเดินหนีนักข่าวเลย ในทางการแสดงละครเรื่องนี้นี่แม่ แสดงได้เยี่ยมครับ แสดงได้สุดยอด แล้วมันไปถูกใจใคร บทบาทในวันนั้นของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไปถูกใจ พวกที่ ฝังหัว เกียรติชัง อดีตนายกทักษิณ และ ครอบครัวชินวัตรไม่รู้เกลียดอะไรมากมายนัก พวกนั้นก็ฟึดขึ้นมาทันที ฮึดขึ้นมา พร้อมกับ บทบาท ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่แสดงออกเป็นฝ่ายตรงข้าม ของครอบครัวชินวัตรและ อดีตนายกทักษิณอย่าไปพูดถึงคนคนนั้นนี่ขนาดชื่อยังไม่อยากได้ยินนะท่านทั้งหลายครับโอ้โห สมบทบาทจริงๆ ผมไม่ชอบ สมบทบาทมากๆเหมือนได้ เวทมนต์ ในการปลุกวิญญาณสัมภเวสีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานี่ฟื้นขึ้นดีครับ ขบวนการที่ต่อมาจาก ที่พลเอกประยุทธ์ ท่านได้แสดงออกมาว่า อยู่ตรงข้ามครอบครัวชินวัตรและอดีตนายกทักษิณ ขบวนการปั่นกระแสต่อก็เริ่มขึ้น ขบวนการปั่นกระแสต่อก็บอกว่าทักษิณจะเข้ามา ทักษิณเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่กินรวบ ยิ่งกว่า สลาก กินแบ่งอีกกินรวบเลยเป็นสลากกินรวบ